ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາພົບກັບຊ່ອງລິດຊາແນວເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາມາເລາະເຂດຕະຫຼາດຊັ່ງຈຽງຍາມແລງທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ ຕອນນີ້ເຮົາຍັງຢູ່ໜ້າບ້ານດົງປ່າສັກເນາະ. ດຽວເຮົາຊິເຂົ້າໄປບໍລິເວນດ້ານຂ້າງຂອງຕະຫຼາດຊັ່ງຈຽງທຸກຄົນ. ເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງບັນຍາກາດໃນຍາມຄ້າຍແລງແບບນີ້ເນາະ. ຕົວນີ້ເຂົາກຳລັງກໍ່ສ້າງທຸກຄົນ. ແຕ່ກ່ອນເປັນອູ່ສ້ອມແປງລົດເດ້ຕົວນີ້. ຍາມນີ້ເຂົາເຈົ້າເຮັດເປັນລັອກເປັນລັອກໃຫ້ເຊົ່າຂາຍເຄື່ອງຂາຍຫຍັງເນາະ. ເປີດໃຫ້ຈອງ. ມາເບື້ອງນີ້ຈະເປັນໂຮງແຮມເນາະ. ໂຮງແຮມຈຽງພາເລດ ຈຽງພາເລດ. ອັນນີ້ຈະເປັນບໍລິເວນດ້ານຫຼັງເນາະ ເຂດຕະຫຼາດຊັ່ງຈຽງ. ບໍ່ແມ່ນດ້ານຫຼັງທຸກຄົນ ຂໍໂທດ ດ້ານຂ້າງ. <laughs> ໂອ້ ຕົວນີ້ຈະເປັນຮ້ານເບຍເນາະ ເປີດແລ້ວເດ້ນີ້. ມື້ໜ້າດຽວຊິພາທຸກຄົນເຂົ້າໄປເບິ່ງບັນຍາກາດດ້ານໃນເນາະ. ເຢາະ ເຢາະ ລົດໂຕນຂຶ້ນ. ໂອ້ ນີ້ຕົ້ນກະທັນ. ນີ້ຈະເປັນຄອງລະບາຍນ້ຳເນາະທຸກຄົນ ຢູ່ດ້ານຂ້າງທາງເຂົ້າຕະຫຼາດຊັ່ງຈຽງ. ນີ້ທຸກຄົນ ຕົວນີ້ຈະເປັນຕຶກດ້ານຫຼັງ ເປັນດ້ານຫຼັງຂອງໂຮງແຮມອຳມະນີເນາະ ຕົວນີ້. ເຮົາເຄີຍໄປຖ່າຍອັນ ໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງແມ່ນຍ່າງເລາະບ່ອນທີ່ມັນມີແສງໄຟຫຼາຍໆນະທຸກຄົນ ຕົວເມື່ອກີ້. ຕົວນີ້ມີຮ້ານນວດຮ້ານຫຍັງຫຼາຍໆ ເປັນຮ້ານຂອງຄົນຈີນເນາະ ແຕ່ວ່າຈ້າງພະນັກງານຄົນລາວເນາະ. ນີ້ກໍຈະເປັນຮ້ານອາຫານ. ດຽວໄປເບິ່ງບັນຍາກາດໃນຍາມຄ້າຍແລງເນາະ. ເຢາະ ເຢາະ. ເຮັດທຸກຄົນ ຕົວທາງໜ້ານີ້ກໍຈະເປັນທາງເຂົ້າແລ້ວເນາະ. ຕຶດໆ ລົດຫຼາຍບໍ່ເນາະ? ເຢາະ ເຢາະ. ເບື້ອງນີ້ຈະເປັນເບື້ອງທາງເຂົ້າເນາະ ເບື້ອງນີ້. ມື້ເຊົ້ານີ້ເຮົາກໍຜ່ານມາທາງນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ມື້ເຊົ້ານີ້ເຮົາກໍເອົາລົງຄລິບໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ວ່າຕອນແລງມາເລາະອີກທຸກຄົນ ຊ່ວງນີ້. ນີ້ຈະເປັນຮ້ານຂາຍໝາກໄມ້.
ຄົນຄ່ອນຂ້າງຈະກໍພໍມີຢູ່ເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ບໍ່ຫຼາຍແຮງ. อย่าขี่รถค่อยๆทุกคนเอ้ยเอ้ยโอ้ เบื้องนั้นจะเป็นเบื้องโรงแรมอามานีเนาะตัวที่เราถ่ายเมื่อกี้เป็นเบื้องหลังเนาะโอ้เด้บรรดาร้านอาหาร สังเกตเห็นคนมีคนมานั่งกินแล้วเด้ทุกคนมื้อนี้ถือว่าหลายเด้มื้อนั้นเรามาตอนกลางคืนนั้นมันฝนตกเนาะบ่มีคนหลายปานใดเยอะเยอะโอโยเขตสินเขตเศรษฐกิจของจีนเนาะโอ้เดี๋ยวเราสิพาทุกคนเบิ่งเขาเจ้าขายอันเนี่ยผักขายมีขายมาหยังเนี่ยเดี๋ยวไปเบิ่งเฮ้ยอ๋อโซ่รถเฮาได้สีแบบเน้นๆขนาดเลย เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งเนาะเขาเจ้าเอาใส่ล้อขายนะทุกคน มันมีหยังเนี่ยไปเบิ่งชิขายมันยังเนี่ยเลาะเบิ่งก่อนโอ้มันด่างแตง
มันด้างญี่ปุ่น มันด้างไทย
อ๋อ
สาลีขาว สาลีเหลือง
มียอดหอยอันนี้
หอยก็มี
ตัดก้นแล้ววะเนี่ย
ยัง
อ๋อยังได้ตัดอีก
บ่ได้ตัดเทื่อ มันต้องเป็นตัดเอง
<laughs> หมากไม้
มาได้
อันนี้ยังดิบอยู่เนาะ
ดิบ
ไม่ได้เอาไปต้ม
เอายังบ่นะบ่าว
<laughs> ขอเบิ่ง
ชื่อหยังเซอเนาะ
หมากอื้อ <laughs> รอเบิ่งอันนี้มะม่วง
แม่นล่ะม่วงใหญ่
หน่วยเท่าไหร่อันนี้ มาแต่ใส่ซำเหนือวะ
แม่นล่ะ
มะม่วงหน่วยบ่ใหญ่สลีหลายเนาะทุกคน
เสียกับสองอย่าง เสียสองอย่างบ่เฮามาขายบ่เอามาตั้งเฮา
เรียน เมื่อนั้นนะเขาบอกอีร่อยชื่อเลขให้ข่อยนะเขาบอกว่าจะส่งให้หมอนให้กูแน่อันเลขนกยูง นกยูงรักดีเด้อ
มันขายอยู่นะโอ้เบื้องนั้นมีรถเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเนาะ
ถามข่อยว่าเลขสองตัวเอาบอนกยูงขวามันนะเออนกยูงรักสี่เอาแต่เลขสามตัว แล้วมันส่งไม่ข่อยมันใส่รักสี่ข่อยเอาเรียน
มีหลายแนวเนาะทุกคนเครื่องเขาเจ้าขายเดี๋ยวเราไปเบิ่งรถใหญ่ๆ มื้อเช้านี่เรามากายมาเนาะ กายมาแล้วเห็นรถใหญ่ๆจอดอยู่เฮามื้อเช้านี่เรามากายมาเบิ่ง โอ้มื้อเช้านี่เราว่าจะคันว่า4คันวะ มาเบิ่งตอนแลงประมาณ2 4 6คัน <laughs> รถขนส่งสินค้าเนาะ โอ้ยโอ้ ใหญ่ๆทุกคน มาเลาะเบิ่งรถ เก็บภาพบรรยากาศยามแลง เมื่อกี้นี่เราไปพุ่นเนาะทุกคนไปบอนที่เขาเจ้าขายผัก โอ้มีหลายแนวอยู่เขาเจ้าเอาใส่ล้อใส่หยังมานะทุกคน ใส่ล้อใส่นั่นมาขาย ก็ถือว่าดีเนาะบ่ได้ไปตลาดทุกคนบ่ได้ออกตลาดตะลี ที่รถนะทุกคนโอ้จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งด้านหลัง เป็นรถที่ นำสินค้าเข้ามาขายอยู่ในลาวเนาะ ซึ่งเป็นสินค้าที่นำมาจากสป.จีน หลายสมควรเด้ทุกคนเต็มตู้คอนเทนเนอร์เนาะ มาเบิ่งเบื้องโรงแรมบัดนี้ เบื้องโรงแรมจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปจุด อยู่ตัวนั้นทุกคนตัวสูงๆนะถ่ายลงมาเนาะบัดนี้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งเอี้ยเอี้ย โรงแรม ซังเจียง ด้านข้างมันจะมี ร้านค้าร้านหยังเนาะที่เขาเจ้ามาเช่ามาหยัง แต่ว่ามันขึ้นกับโรงแรมทุกคนแต่เขาเจ้ามานั่นซื่อๆมาเช่า ตัวนี้ขึ้นได้หรอ เออ ได้หรอ ขึ้นมา ขึ้นมาบ่ เป็นอย่างที่ ค่อยจะถ่ายภาพไปเบื้องนั้น ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າເຮັດຄັນໄດແບບນີ້ເນາະ. ຕົ້ນໄມ້ທຸກຄົນໃຫຍ່. ເຮົາຖາມເຂົາເຈົ້າວ່າຂຶ້ນໄດ້ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ. ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າລັອກທີ່ທຸກຄົນ ເບິ່ງ ເບິ່ງ. ອໍ ໄດ້ຢູ່ເນາະ. ເຮີ້ຍ ເຊຍ ໂອ້ ຂຶ້ນມາເກັບພາບມຸມສູງ. ຕຶກຕົວນັ້ນຈະເປັນອັນສູນການຄ້າຊັອບປິງມໍທຸກຄົນ. ຕົວທີ່ເຮົາໄປຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງສຸດແລ້ວເນາະ. ຕົວນັ້ນຈະເປັນສູນການຄ້າຊັອບປິງມໍຕຶກໃໝ່ເນາະ. ມາເບື້ອງນີ້ຈະເປັນສະຖານທີ່ຈອດລົດເນາະ ຕົວທີ່ເຮົາຖ່າຍມາເມື່ອກີ້. ຜູ້ສາວຍ່າງຢູ່ລຸ່ມນີ້ທຸກຄົນ. ຂຶ້ນມາບົນສູງໆແບບນີ້ກໍງາມອີກໄປແນວໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ. ຕົວນີ້ຈະເປັນຕຶກໂຮງແຮມຊັງຈຽງ. ລົດກໍສັນຈອນໄປສັນຈອນມາຢູ່ຫຼາຍເນາະ. ເຂດເສດຖະກິດຊັງຈຽງ ຈຸດບຸກເບີກໃນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນທຸກຄົນ. <laughs> ໂອ້ ປະມານນີ້ທຸກຄົນທີ່ເຮົາຂຶ້ນມາ ງາມເຈາະຂຶ້ນມາແບບນີ້. ທຸລະກິດຮ້ານຄ້າແມ່ນຫຍັງຕ່າງໆ ຢູ່ເຂດນີ້ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນຄົນຈີນ ປະມານ 80% ຈະເປັນຂອງຄົນຈີນທຸກຄົນ ອີກ 20% ຈະເປັນຂອງລາວເຮົາເນາະ. ແຕ່ວ່າພະນັກງານຂອງຄົນຈີນສ່ວນຫຼາຍກໍຈະແມ່ນຄົນລາວທຸກຄົນ. ເປັນຮ້ານຂອງຄົນຈີນ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຈ້າງພະນັກງານຈະເປັນພະນັກງານຄົນລາວເນາະ. ມາແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍຈະສອນວຽກສອນງານສອນນັ້ນນີ້ໃຫ້ເນາະ. ບາງຄົນກໍ ບາງຮ້ານກໍຕ້ອງການຄົນທີ່ມີຄວາມຮູ້ດ້ານພາສາຈີນເນາະ. ບາງຄົນກໍບໍ່ຕ້ອງການ ຄົນທຳມະດາທົ່ວໄປກໍໄດ້ເນາະ ກໍມາເຮັດໄດ້ຄືກັນເນາະ. ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າກໍສອນເອົາເນາະ ກໍຖືວ່າເປັນການດີສົ່ງເສີມແຮງງານລາວເຮົາເນາະ. ດຽວເຮົາລົງໄປລຸ່ມກ່ອນທຸກຄົນ ບັດນີ້ໄປເກັບພາບຢູ່ດ້ານລຸ່ມອີກຄັ້ງ. ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາລົງມາດ້ານລຸ່ມແລ້ວເນາະ. ດຽວເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງອີກເບື້ອງເນາະ ເລາະໄປເບື້ອງທີ່ໂຊນເຂົາເຈົ້າຂາຍເສື້ອຜ້າເນາະ.
ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າປິດແລ້ວເດ້ທຸກຄົນ ເຮົາມາໂຊນເບື້ອງນີ້ ສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າປິດໝົດແລ້ວ. ຈະມີສູນການຄ້າ ທະນາຄານແມ່ນຫຍັງເນາະຕ່າງໆ ບໍລິສັດທີ່ເຂົາເຈົ້າມາເຊົ່າ. ດຽວເຮົາເລາະໄປເບິ່ງ. ໂອ້ ມີລົດຫຼູໆຢູ່ນີ້ທຸກຄົນ ມີລົດຫຼູຈອດ ລາຄາບໍ່ທຳມະດາເດ້ທຸກຄົນ. ມາເບື້ອງນີ້ຈະປະມານນີ້ທຸກຄົນ. ແລກປ່ຽນເງິນຈີນ ແລກປ່ຽນຈີນລີເນາະ ບໍ່ແມ່ນແລກປ່ຽນເງິນນະ ຈີນລີລົງທຶນ ເປັນທຸລະກິດເນາະ. ຮ້ານຄ້າຮ້ານຫຍັງ ເປີດໃຫ້ຈອງໃຫ້ເຊົ່າ ເຮັດຮ້ານເຮັດຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ຫຼາຍໆ. ເປັນບໍລິສັດເປັນຮ້ານເນາະທີ່ມາເຊົ່າສ່ວນຫຼາຍ. ດຽວແວະໄປເບິ່ງອີກໂຊນເນາະ. ວັນນີ້ມາອັບເດດໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງເນາະ. ໂອ້ ປິດສ່ວນຫຼາຍແລ້ວທຸກຄົນ. ຜູ້ສາວຫຼາຍເນາະ. <laughs> ໂອ້ ປິດໝົດແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ຖ້າມື້ໜ້າເຮົາຊິມາຖ່າຍຕອນທີ່ເຂົາເຈົ້າຍັງບໍ່ປິດໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ. ເບື້ອງນີ້ຈະ <coughs> ເປັນໂຊນເສື້ອຜ້າທຸກຄົນ ຂາຍເສື້ອຜ້າແຟຊັ່ນເນາະ ຂາຍສົ່ງຂາຍຍ່ອຍແມ່ນຫຍັງປະມານນີ້ແຫຼະ ຕາມທີ່ເຮົາເຄີຍມາແຕ່ກ່ອນເນາະ. ດຽວມື້ໃດເຂົາເຈົ້າເປີດ ເຂົາເຈົ້າກໍເປີດທຸກມື້ແຫຼະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເຂົາເຈົ້າປິດໄວນະ ເຮົາມາມັນຄ່ຳແລ້ວນະ. ມື້ໜ້າຊິພາທຸກຄົນມາເບິ່ງຕອນທີ່ເຂົາເຈົ້າຍັງບໍ່ທັນປິດເນາະ. ໄປລົງຍາວລົງໄປຮອດເບື້ອງນັ້ນກໍມີຄືກັນເນາະ. ມາພວກນີ້ເສື້ອຜ້າເນາະ.
ດຽວເຂົ້າໄປໂຊນນີ້ເບິ່ງທຸກຄົນ. ໂອ້ ໂຊນນີ້ຈະເປັນຂາຍເຄື່ອງຢູ່ເບື້ອງນີ້ເນາະ. ໂອ້ ຂາຍທັງສອງເບື້ອງເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຈອດລົດເປັນແລວຈອດລົດພ້ອມເລີຍ. ປິດໝົດແລ້ວທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ກໍປະມານ 6 ໂມງເຄິ່ງແລ້ວ. ເຂົາເຈົ້າຈະໜ້າ <coughs> ຈະປິດປະມານ 5 ໂມງ ຫຼືວ່າ 4 ໂມງເຄິ່ງປະມານນີ້ແຫຼະ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງຢູ່ເບື້ອງດ້ານນອກບັດນີ້. ມີລົດຫຼູຈອດຢູ່ຫຼາຍເນາະ. ດຽວເຂົ້າໄປເບິ່ງເບື້ອງນີ້ທຸກຄົນ ມີຫຍັງເດ້. ເບື້ອງນີ້ຈະເປັນເບື້ອງເຂດໂຊນຂາຍອາຫານອີ່ຫຍັງຕ່າງໆເນາະ. ແຕ່ເຮົາກໍເຄີຍມາຖ່າຍແລ້ວ ແຕ່ວ່າມາກາງຄືນມື້ນັ້ນ. <laughs> ມື້ນີ້ມາຕອນສວຍເບິ່ງເນາະ. ຜູ້ຄົນກໍສ່ວນຫຼາຍກໍຈະເປັນຄົນຈີນເນາະທຸກຄົນ. ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນຄົນຈີນທີ່ຍ່າງເລາະຊື້ເລາະມາຫຍັງຢູ່ເຂດນີ້. ຄົນລາວເຮົາກໍສ່ວນໜ້ອຍດອກທີ່ຊິມາກິນມາທ່ຽວດອກ. ຮ້ານອາຫານຈີນ. ນີ້ ອອກໄປນີ້ກໍຈະສອດໃສ່ທາງທີ່ເຮົາເຂົ້າມາເມື່ອກີ້ແລ້ວເນາະ. ເຢຍ ເຢຍ ນີ້ສອດໃສ່ທາງອອກແລ້ວທຸກຄົນ.
ຍັງຫຼິ້ນຕິກຕັອກວ່າຖ່າຍລົງ
YouTube <laughs> ແມ່ນ. ໄປເບິ່ງເບື້ອງດ້ານນອກບັດນີ້ທຸກຄົນ. ໂອ້ ລົດຫຼາຍ. ເຢຍ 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 ຂ້າມທາງທຸກຄົນ.
มาด้านนี้ประมาณนี้ มีโฮงแฮมโฮงหยังเนาะ ตัวนี้ตัวที่เราเข้าไปสุดแล้วเนาะ มาเบิ่งนี่ก็จะมีโรงแรมมันหยังต่างๆหลาย มาเก็บภาพบรรยากาศ แต่เราก็เคยถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งหลายเทื่อแล้วเนาะ อันนี้มันเป็นบรรยากาศในยามตอนแลงทุกคน บางคนเข้ามาเบิ่งใหม่เนาะ ยังบ่ทันได้เห็นก็มี <laughs> โอ้ เขตเศรษฐกิจเขตพัฒนาของจีนอยู่ในเขตนี้ ไปเบิ่งทางหน้าให้ทุกคนมีร้านอาหารมีหยังเขาเปิดอยู่ข้างหน้าเขานี่มีรถหลายเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ทุกคนร้านอาหารมันหยังก็เกือบมา กลับมาคึกคักแล้วเด้ทุกคนมีคนมีแขกเข้าหลายแล้ว เป็นร้าน ซี้นดาด รถลูกค้าเขาเจ้าก็มาหลายแล้วเนาะ เต็ม ທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກເຮົາອອກຈາກຕະຫຼາດຊັ່ງຈຽງມາເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາຊິໄປຫຼິ້ນປາກທາງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ດຽວເຮົາຊິໄປປິດຄລິບຢູ່ພຸ້ນເນາະ ວ່າເຂົາເຈົ້າຊິເຮັດຫຍັງນ້ອງຊາຍເນາະ. ດຽວໄປເບິ່ງຢູ່ພຸ້ນຕໍ່ທຸກຄົນ ເປັນການປິດຄລິບຢູ່ທີ່ຈຸດນັ້ນເນາະທຸກຄົນ. ເອົາ ດຽວໄປເຈີກັນຢູ່ພຸ້ນທຸກຄົນ.
ນີ້ເຂົາເຈົ້າບໍ່ມາສີດເບັດວ່າມື້ນີ້ ນ້ຳຄືວ່າແຫ້ງເນາະ. ຮະ? ເຄື່ອງແຕ່ງຢູ່ຄົວກິນ ນ້ຳໃນຕຸກເທົ່າໃດຊື້ນະ? 7000. ມັນດື່ມດີເດ້. ສະບາຍດີນະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາໄດ້ມາຮອດທີ່ຫ້ອງນ້ອງຊາຍແລ້ວເນາະ ມານັ່ງຟັງເພງນະທຸກຄົນ ນັ່ງຟັງເພງ ເຄື່ອງສຽງຢູ່ໃນເນາະ. <laughs> ເອົ້າ ມາແລ້ວ ສຳລັບຄລິບນີ້ຈະປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມເນາະ. ຖ້າຜິດພາດປະການໃດຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປເດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ.